สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรกันลูก วันนี้พาพี่ดอนมาทำอะไรกัน
นี่เองมาถ่ายออกมาออกกำลังกายที่อะไรนะ
มาออกกำลังกายครับ
ที่ป่า
ที่ป่า
เขาเรียกกันว่านาจ้ะนาไทย
<laughs> อันนี้เป็น อะไรนะ เป็นสวนหรือเป็นนา
สวย
ทำไมหน้าไก่ยัง
มากับป้าๆนะคะ
โอ้ยแมลงวันมาตอมแล้ว
มากับพี่ๆ
หอมครบ
นี่ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่นะ อันนี้ใกล้ๆบ้านนะคะ อยู่ประมาณห่างจากบ้านประมาณกิโลกว่าๆเป็นสวนสาธารณะค่ะถนนสาธารณะเนาะ
เมื่อกี้มันมีที่นึงนะ
ไม่ใช่สวนสาธารณะ วันนี้อากาศดีแต่ว่าวันนี้มาเร็วไปหน่อยค่ะ มาจองที่
แปลก
<laughs> คือมาเร็วกว่าปกตินะคะ ก็เลยแดดร้อนหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอแดดออกแดด
ลูกตัวดำหมดเลย
ร่มๆก่อนเนาะ ค่อยออกมาวิ่ง
ไม่ใช่ครับพ่อพาดำ
อ๋อ
สองข้างก็จะเป็นทุ่งนา
เฮ้ย กินได้
ทุ่งหญ้านะคะ ไม่ใช่ทุ่งนานะ ทุ่งหญ้า ทางนู้น แต่ก่อนเขาจะเป็นสวนเก่านะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว
อีก
แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ
พี่น้องมากินหนูขอท้าพี่ด้วย
ก็จะเป็นป่า
มันเล็กน้อยช่วยกินอีก
ทางนี้นะ
กินอีก
ค่ะ warm up warm up อันนี้ warm up ก่อนนะ
ทำแบบนี้เลย
เดี๋ยวเวลาไปวิ่งข้างในจะได้ไม่ปวดขานะคะ
ย่อมลง เลย วอร์มอัพ
น้องตินไม่ warm กับเขาเหรอลูก น้องตินเพิ่งตื่นนะคะ งัวเงียนิดนึง <laughs> เพิ่งจะล้มมาด้วยค่ะ ไหนโชว์แผลหน่อยแผลโอ้โ
มาเยี่ยม
โอ้โหนิดเดียว
ห
ไม่ครับ
ตรงนี้ด้วย
อีกแผลหนึ่ง
อันนี้ก็นิดเดียว
นิดเดียวเนาะ
อ่า
ไกลหัวใจลูก
ไม่จริงอันนี้เป็นแผลเก่านะแล้วก็ได้กลับคืนมา
อ๋อดีแล้วเหรอลูกสิ่งที่อันไหนที่มันดีๆคนจดจำไว้
ได้กลับคืนมาที่เชียงใหม่หนูได้กับคืนมาแอปได้กลับคืนมา
Warm up warm up
แล้วไปกัน
ไป
หัวดำแล้ว
ไปนู่นเขาวิ่งกันแล้ว
ฮะ ไม่รอแล้ว
ไปวิ่งข้างในกันนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูบรรยากาศข้างในค่ะ วิ่งมาได้ครึ่งทางนะคะ ตรงนี้ที่เห็นค่ะ หลังคาที่เห็นอันนี้เป็นสนามม้าของสมเด็จพระองค์ภานะคะ นี่ สองข้างทางก็จะเป็นป่าค่ะ ตรงนี้ช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ยิ่งเย็นก็จะยิ่งคนเยอะ คนที่เขามาออกกำลังกายที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะช่วยกันปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้เอาไว้รอบๆรอบๆข้างอะนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ต้นอะไรนะ อ๋อ มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ ก็จะมีกล้วยสวยเชียว นะคะ มีมะละกอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นแค ดอกแคค่ะ มีชะอมด้วย มีมะยมด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นข่าเนาะ นี่ค่ะ ต้นกล้วย ฝั่งนู้นก็จะมีดอกทานตะวันด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูทานตะวันนะคะ กำลังบานเลย นี่ ปลูกไปยาวจนถึงนู่นเลยนะคะ เกือบสุดทาง เนี่ยค่ะ ก็จะมีผู้สูงอายุบ้างมาออกกำลังกายปั่นจักรยานเล่นนะคะ นี้นะคะน่าจะเป็นฟักทองนะ อุ้มว่าใช่หรือเปล่า หรือว่ามะเขือ อ๋อมะเขือค่ะ นี่กำลังออกดอก โอ้ปลูกไว้เต็มเลยค่ะ
เอออะไรจะมาเนี่ย
มาแล้ว สนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกครับนี่
<laughs>
เดินตั้งแต่ตรงนู่นไปถึงนู่น
เหรอ ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในเหรอก็จะเป็นเส้นชัย
เป็นเส้นชัยเหรอครับ แล้วหนูไปถึงเส้นชัยไหม
ไปถึงกันสองคนยกเว้นแต่แม่นะเจ้าโขง
แม่มัวแต่ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
รอบกูด้วย
<laughs> ไปถึงกันหมดทุกคนยกเว้นแต่แม่ใช่ไหม
มา
บ๊ายบาย
ไปกลับได้แล้วแล้ว
เขาวิ่งไปไปมามา
ไม่ได้จบได้แล้วน่ะ ต่อไปเราต้องเดินแข่งอีกรอบ ไปว่าใครจะเป็นที่แข่ง
ปีนี้กะเพราโลละ200กว่าที่โลตัส
กะเพรางามมากเลยค่ะ ข้างทางนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทองอุไรนะคะ ดอกสวยๆ เสียงประทัดนะคะ เขาจุดประทัดกัน ฝั่งนู้นนะคะ ตรงที่เขาจุดประทัดฝั่งนู้นจะเป็นวังนะคะ ทองอุไร สวยมากเลยค่ะ ยิ่งฝั่งนู้น เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ก็ชอบวิ่งได้วิ่งได้ออกกำลังกายเขาก็จะสนุกเนาะมีความสุข มาแล้วค่ะ
ชนะ
ใครชนะเอ่ย
หนู
หนูชนะเหรอ หิวยังลูกหิวน้ำไหม เหนื่อยไหมครับ <laughs> พลังเยอะ พลังเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปนั่งพักก่อนเหรอ ไปนั่งพักก่อนไหม ไปไม่ไหวก็ไปพักก่อนลูก
ไม่จะแข่งกับพี่อ้อม ความสนุกก็พากันมาเลย
ไปไหนต่อล่ะลูก นู่นค่ะ ไปต่อแล้วนะคะ
ไอ้พวกนี้มากเลยอะ
ฮะ
ไอ้พวกนี้มากเลยอะ ผมชนะ ผมชนะ ผมชนะ
พักกินน้ำก่อนนะคะ
ไป
เดี๋ยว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 
ด้วย กินด้วย รถไฟหนูมา แม่
สองรอบแล้วนะคะ วิ่งไปวิ่งกลับพักดื่มน้ำก่อนนะคะ
หิวหนมอ่ะ
อะไรนะ
หิวหนม มีหนม
หนูเปิดให้น้องหน่อยสิลูก
หิวหนมอ่ะ
หิวนะคะ กินนักเก็ตก่อนค่ะ อันนี้ ป้าเขาทอดมาให้นะคะ พี่ดอนไม่กินเหรอลูก
ไม่กินครับอยากกินหนม
อ๋ออยากกินขนม เดี๋ยวค่อยไปกินขนมเนาะ
มันจะใกล้ๆหมู่บ้านเราเลยนะ
จ้า
ใกล้ๆหมู่บ้านเราใช่ไหม
ใช่ลูก หมู่บ้านเราอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ยมองไปก็เห็น นู้นอ่ะ ข้ามถัดจากหมู่บ้านนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ถึงบ้านเราแล้ว อร่อยไหมลูก
ได้แต่ว่าพี่อ้อมนานมากเลย
อ๋อ
มาก
เดี๋ยวค่อยเข้าไปวิ่งใหม่เนาะ กินก่อนเนาะ
หา เอาวะ
อ๋อไม่เอาแล้วเหรอลูกเหรอ
นักกีฬาหมดแรงแล้ว
เหนื่อยแล้วใช่ไหม อ๋อหมดแรงแล้ว พรุ่งนี้มาอีกไหมลูก
ทำไม แต่จริงๆแล้วพรุ่งนี้ก็อยากไปเที่ยวที่อื่น
อยากไปเที่ยว พรุ่งนี้อยากไปเที่ยวเหรอลูก พรุ่งนี้วันเสาร์ครับ
วันนี้มันศุกร์
วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์
ก็วัน
เอาไว้รอวันอาทิตย์ก่อนเนาะ วันอาทิตย์พ่อหยุดงานเนาะ ค่อยไปเที่ยวเนาะ
แล้ววันเสาร์
วันเสาร์พรุ่งนี้พ่อไปทำงานลูก
เอาวันเสาร์ก็ต้องไปทำงานอีกทำไมวันเสาร์ลูกพี่หยุด
จ้า
ทำไมวันเสาร์พ่อต้องไปทำงาน พ่อสบายไหม ไม่สบาย ก็ไปเที่ยวไม่ได้
เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้วใช่ไหมนั่นน่ะง่วงแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะไป สวัสดีครับก่อนเดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe จะได้ไม่เป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เราก็จะทำคลิปต่อไปกันยาวๆ
ไม่ใคร นี่ดูตรงๆ 2 5 6 7 8 9 10เป็นข้าง ทางนี้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่ได้โดนเลยสักแต้มหนึ่ง อุ้ย